เฮ้ยเฮียฝุ่น
จริงไหมเนี่ยใหญ่
จริงครับโอ้โหฝุ่น
ไหนอะ
ขาวๆเห็นปะ
ไหนวะ
นี่ไง
ยังไงคุณแพม สวัสดีครับคุณแพม วันนี้เนี่ยเราได้สั่งของไปนะครับ คืองี้เว้ยไม่ใช่อะไร คือผมสั่งของ Lazada เนี่ย บางบริษัทของมูลค่าสักไม่ถึงพันนะเขาจะไม่ทำใบกำกับภาษีให้ แต่นี่ครับ ราคาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ที่เขาออกใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินให้เรียบร้อยเลย บริษัท Mac Model Distribution อะไรไม่รู้
ชื่อหายาก
<laughs> เป็นบริษัทที่ขายฟงขายฟิล์มอะไรเงี้ย โอเค ทีนี้ที่เราสั่งมาเป็นฟิล์ม Premium Screen Protection สำหรับ Huawei Watch GT ซึ่งผมกับพี่แพมเนี่ยใช้ Huawei Watch GT ทั้งคู่เลย แต่ว่าตอนนี้ผม
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วตอนนี้
ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมใช้ Galaxy Watch ดีกว่า
นี่
นี่
samsung ต้องเข้าแล้วตอนนี้
<laughs> ดูอะไรไร้สาระนู่นดูคนอื่นเขาทำงานเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวเราจะให้เจแพมติดกันนะครับ ติดเลยพี่
สกรีนทำไมมันแพงจังวะร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท
โอ้โหแพงกว่าฟิล์มโทรศัพท์จอแค่เนี้ย
แต่ว่า แต่ว่ามันดีนะ
มันเป็นฟิล์มกระจกเหรอโอ้สวยมากเลยนะ
สวยสวยของผมเนี่ยจะเป็นรุ่นรุ่นแรก ของพี่แบมจะเป็นรุ่นที่สองละรุ่นที่สองจะเป็นสายที่เป็นสีแบบเขียวๆนิดนึง
รุ่นพัฒนาแล้ว อ่ะดูของในกล่องกันหน่อยฮะอันนี้เป็นฟิล์มกระจกนะแข็งเลย
ว้าวแพงชิบหาย
ปึ๊บ
อันเท่าจิบแมว
อันนี้ผ้าเช็ดอันนี้ผ้าเช็ด
เช็ด ชามัว
อันนี้ผ้าเช็ดไม่ใช่
ยัง <laughs> เอาไว้แปะแปะดูดฝุ่น
อันนี้ลอกเอออันนี้ลอก
เนี่ย dust เนี่ย dust dust absorber
กล่องมันใส่มาให้ดีแพงเพราะกล่องกูว่านะ
<laughs> กล่องร้อยสี่สิบบาท
ลง ลง Tump Yung ใช่ไหม Tump Yung นี่ไม่สนคุณภาพเลยนะเอาเหี้ยอะไรอัดถ้าเอาเครื่องคิดเลขอัดก็คงใช้ใช้เครื่องคิดเลขนะฮะ
<laughs> นี่เราใช้ Samsung Galaxy เอส สิบ นะ เรามั่นใจใน Quality
ผมไปเกาหลีผมใช้แต่ เอส สิบ samsung ต้องเข้าแล้วตอนนี้กูบอกเลย
<laughs> ได้ข่าว Samsung บ่นว่าใช้แต่วันพัดทั้งทริปเลยโคตรเหี้ยคือแม่งแบบยามถึงถิ่นมากอะวันพัดต้องเข้าแล้วนาทีนี้ไว้แปะดูดฝุ่นนะครับ ดีนะ คือมันมีครบทุกอย่างอะ
แล้วก็แดกแม่งไม่ใช่
<laughs>
ช่องรองเล่นอะไรก็เล่นได้อะช่องหลักไม่กล้าเล่น
เดี๋ยวปิว
เดี๋ยวปิว
ผ้านี่ประมาณสิบบาท กล่องประมาณร้อยสี่สิบ
อ่ะเราก็ติดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
หล่อออกมาสิฮะคือถ้าเราทำอะไรด้วยความที่เราไม่เก่งอ่ะมันก็จะออกมาเป็นธรรมชาติใช่ไหมตอน
ลื่นเฉย ใช่ละเกะละกะ ดู แม่ <laughs> งเปิดฝากินน้ำแข็งอะต้องคนขนาดไหนกันเนี่ย
คนอดอยากไอ้ที่ไม่เคยกินน้ำแข็งเก็บคืนฮะเขาอุตส่าห์ออกใบภาษีให้เราต้องเก็บให้เรียบร้อย
<laughs> คือน่ารักเวอร์อะแม่งเกิดมาชีวิตนี้ไม่เคย
ทำไมมันแพงจังว่ามันแพงอะไรวะ
เขาบอกเป็นกระจกอ่าที่ใช้
แค่ไฟเหรอ
ไม่ไม่เป็นเป็นเกรดเดียวกับที่อะไดเมนเทียมอะทำไหม
โอ้โหไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยอันนั้นจักรวาลมาเวล เฮ้ยเหี้ยฝุ่น
จริงไหมเนี่ยใหญ่
จริงครับโอ้โหฝุ่น
ไหนอะ
ขาวๆเห็นปะ
ไหนวะ
นี่ไง
ยังไงคุณแพมดึงออกมาไหมหรือช่างแม่งมัน
กูว่าดึงดีกว่า
ผมว่าช่างแม่งมันเถอะ
ไม่ได้พี่เป็นคน
ละเอียดละออ
ไม่ได้ละเอียดหรอกมันรู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะ
อันนี้หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
จริงมันไม่ได้ซีเรียสเอาแค่มันกันไม่ให้มันเป็นรอยก็พอนะ
เออ
มันจะหนักขึ้นเยอะป่าวะ
ไม่นะทัดเป็นไงทัดดีกว่าเดิมปะ
โอ้โหทัดลื่นกว่า Galaxy เอส สิบ
<laughs> คือมันไม่ใช่อะไรหรอกมันใช้แล้วรู้สึกว่าปลอดภัยกว่าเดิมอะ
เออใช่เวลามันชนมันอะไร
แล้วพี่แพมนะครับผมบอกเลยแม่งแบบเป็นคนที่โคตรซุ่มซ่ามอะเดี๋ยวมือไปโดนนั่นนู่นนี่น้ำหกใส่มือถือรอบที่เท่าไหร่ละ
เอาง่ายๆถ้าออฟฟิศเนี่ยน้ำหกไม่ต้องไม่ต้องถามเลยว่าใครทำน้ำหกบ้าง
ร้อยละเก้าสิบอะ เตะสายไฟ
เตะสายไฟลมดับด้วยกูเป็นคนเดียวที่ทำแล้วเอามันมีฟองอากาศ
ไหนเยอะปะ
สปอนเซอร์ร้านอะไรนะต้องเข้าแล้วนี่นาทีนี้
บริษัท Mac Model Distribution นะอยู่กรุงเทพนี่เองส่งมาเลย
นี่ขายฟิล์มต้องเป็นบริษัทใหญ่ขนาดนี้เหรอวะ
แน่นอนเขาขายอย่างอื่นด้วยนะ ร้านเขาอยู่ Lazada
อ๋อเขานำเข้าเขานำเข้าหลายอย่าง
ใช่ใช่เราซื้อจาก Lazada นะ ครับ
เฮ้ยพี่ว่ามันโอเคว่ะคือฟิล์มส่วนมากที่เป็นฟิล์มจีนแบบกากๆจอมันจะโดนลดลดความสว่างใช่ใช่อันนี้แม่งเท่าเดิมแล้วแถมมันยังเต็มเลยเต็มปกติมันจะเป็นบุบๆลงใช่ป่ะอันนี้มันพอติดปุ๊บมันเต็มหน้าใช่ใช่มันเต็มพอดี
quality ลง เออ พอดี เขาเรียกว่าเรียบเสมอหูกัน
ใช่ครับ
เหมือนแม่งแบบเว้าลงไปให้แบบเอาไว้ติดฟิล์มอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้ดีอันนี้ดีเลยดีเลยฮะร้านก็ส่งเงินส่งอะไรมา
<laughs> ดีว่ะงานเรียบหรู
ดีอะ เรียบ
Watch GT ครับจริงๆร้านเขามีหลายเจ้านะ Galaxy Watch Watch GT นั่นนู่นนี่สายให้เปลี่ยนก็มีนะครับใครไปซื้อก็ Lazada
เอาร้านเขามีสายด้วยเหรอ
ผมสั่งสายมาด้วยนะของ Galaxy Watch แล้วก็ Watch GT เนี่ยเอาปะ
แล้วทำไมไม่ใส่เราแบบ จี ที เพราะว่าจะใช้ Galaxy
คือ Galaxy Watch กับ Watch GT อะครับ Watch GT มันจะอยู่ได้นานมากสองอาทิตย์อะนี่พี่ใช้มากี่วันละ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ยคือแบบแทบไม่ลดอะ
สามวัน ไปวิ่งจับพวก จี พี เอส ตลอดเลยแล้วก็อัตราการเต้นของหัว
เออ หัวจุย
หัวนม ไม่ใช่หัวใจล้อเล่น
เสียวกันเลยทีเดียว
นี่มันก็จะบอกกี่แคลแต่ถ้าเราไปดูในโทรศัพท์มันก็จะบอกว่าเราวิ่งไป
แล้วแล้วแอปมันอะโคตรดีเลยนะเว้ยไอตอนที่มัน track จี พี เอส อะครับคือแม่งแบบละเอียดละออมากอะแล้วมันมันวางสายได้อย่างเดียวนะใครโทรมามันวางสายมันแจ้งเตือนกับวางสายแต่ของ Galaxy Watch มันรับแล้วมันคุยได้เลย
เฮ้ยผมว่าติดฟิล์มโอเคกว่าเดิมว่ะ
จริงเหรอ
ใช่มันดูเต็มเต็มอ่ะเข้าใจปะมันดูแบบนาฬิกามันเต็มเต็มอ่ะโอ้สีทองเอ้ยไม่ใช่สีเขียว
ยอด ยืมเพื่อนมาเนี่ยเรือนเนี้ย
ไม่ยืมนี่ภาคอนาคตใหม่เห็นไหมเนี่ยสามเหลี่ยมเนี่ย
อ๋อที่ซื้อมาเพราะอย่างนี้
ฟิวเจอริสต้า
เฮ้ยลาไปก่อนแล้วกันก่อนที่คสชจะมาเคาะประตูบ้าน
ก็เนี่ยฮะฟิล์มยี่ห้อนี้ใครไปซื้อตามก็ซื้อเราไม่ได้มีอะไรกับเขาอะแต่เขาบอกว่าอะไรเนี่ยมันกี่ H วะเนี่ย
เก้า เอช
นี่ ศูนย์จุดสอง มิลนะฮะสองจุดหนึ่งห้า
ปาง
ดี
เฮียปกติก็จะมีแต่ สองจุดห้า ดี
เออนี่สองจุดหนึ่งห้า
ยัดได้ <laughs> แล้วอะไรคือค่าดีวะ
ค่าความโค้งเปล่า
เออไม่รู้แม่งเขาเคลือบสาร oleophobic ด้วยว่ะพี่
ก็มันทัดลื่นเนี่ยคือคือเราจะจบรีวตอนไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยรีวไปเรื่อยๆเนี่ยลื่นเห็นไหม
เย็ดโคก ไม่รู้ ติ ปกติไอสารเนี้ยมันจะอยู่ในฟิล์มราคาแพงๆนะพวกไฮชิลพวกโฟกัสอะ
เป็นพันอ่ะ
พวกตัวท็อปนะครับตัวถูกๆไม่มี
ก็พี่ถึงว่าทำไมมันแพงไงร้อยห้าสิบมันแค่นี้แต่มันใส่ oleophobic มา
เออขอบคุณมากครับที่ใส่ใจแล้วก็ป้องกันป้องกันรอยขีดข่วนด้วยนะครับ
มันจะได้ไม่ไม่อึดอัดเวลาเราทัชนะ
ดีว่ะให้เจ๊แพมมาละซื้อมาอันเดียวด้วยเดี๋ยวต้องสั่งใหม่อีกรอบ
เอาไหนบอกไม่ใช้อ่ะ
เผื่อใช้ติดติดไว้ก่อนติดฟิล์มอ่ะเอออย่าคิดมากอ่ะใครจะซื้อ
ขายดิ
Watch GT ผมนะครับทักมาได้หลังไมค์ <laughs> ขึ้น IG มา <laughs> อ่ะฝากจบคลิปด้วย
แล้ว Galaxy เราไม่ชอบ
<laughs>
คือ Galaxy อ่ะมันโหลดแอปได้ที่สำคัญสำหรับสำหรับสมมุติว่าผมเป็นคนลดจริงจังนะผมก็โหลดแอปแคลอรี่อ่ะแบบว่าเฮ้ยเรากินนี้กี่แคลอรี่มันก็จะสะสมใช่ใช่ใช่แต่นี่มันทำอะไรไม่ได้นอกจากจับ track ออกกำลังกายกับ
เออ อ่า อืม มันก็จะติ๊กติ๊กติ๊กไป แท็ก เขาเรียกว่าถ้าเกิดอยาก advance ต้องต้องไอ้แค่นี้ถ้าเกิดอยากธรรมดาก็อันนี้ก็พอแล้ว
ต้องใช่ สมมุติว่าคุณติดคุกเมาแล้วขับอ่ะเขาห้ามเอาโทรศัพท์เข้าไปแต่ว่าโทรศัพท์มันจะอยู่ในระยะที่มันส่งถึงเวลาคุณจะคุยกับคนข้างนอกแม่งยากเพราะเขาไม่เอาโทรศัพท์เข้าไปใช่ผมเอาอันนี้เข้าไปผมคุยกับใครไม่ได้เลยแต่ถ้าเอาอันนี้เข้าไปอ่ะ
อ่า สั่งยาสั่งอะไรอย่างงี้นะ <laughs> นี่
ยังบอกว่าหิวข้าวอยู่ไหนแล้วอะไรเงี้ยเอ้ยเอาเงินมาประกันตัวเนี่ย
เออ เออได้นะเว้ยสุดยอดทำไมเรื่องเรื่องอย่างนี้ถึงฉลาดจังเลยคุณแฟม
เนี่ย เรื่องนี้กูเจอมาเยอะ
<laughs> อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับไหว้ใครเนี่ย
สวัสดีครับ
<laughs> ไหว้กล้องวงจรปิดไปเนี่ย